สบายดีเพื่อนๆ เป็นจังไดทุกคนอยู่ดีมีแฮงกันบ่ มื้อนี้มาปิดปักแตงอีกพวกเจ้าเขาสิปิดปักแตงมื้อสุดท้ายเด้อเบิดเลยเด้อ อย่าลืมเด้อเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้แด่โอ้พวกเจ้ามีแมงกัดเลยเห็นบ่นี่เด้ หน่วยนี่มีแมงกัดละ ตายมันย้อนลงมาฮอดพี่มีแมงกัดเนาะ จังสิป่งอยู่เพื่อนๆ แต่คอยหักสิปิดอันให้พวกเจ้าเบิ่งมื้อนี้แล้วก็สิ คือสิบ่ป่งหลายพวกเจ้าคอยแห้งย่านงูมันมีงูน้อยอยู่เฮือนคอยนี่ งูน้อยหลายเพราะมันอยู่ในป่าพวกเจ้าเด้ ป่ามันหก นี่หน่วยนี้กำลังย้อนอยู่นี่เด้พวกเจ้าเห็นบ่เด้ หน่วยนั้นสิบ่ปิดเนาะนางน้อยเกิน มันสิมีอยู่บ่ล่ะบ่เบิ่งมักเล่นนี่หลายหลายเพื่อนๆพอนะ มักเล่นนี่กินกับบ่ตะบาดตะไหวเลยพวกเจ้านี่เด้ฮะ มักเล่นข่อยพวกเจ้า งามอหลี พุ่น ซุ้มนี่สุกคักแล้วพุ่นนะ อืม อืม เบิ่งเด้อพวกเจ้าข่อยเขาอนุญาตปิดอัน มักเล่นหน่วยมันสุกนี่ซะก่อน เพราะว่าข่อยเบิ่งแล้วมัน มันสุกเกินกระดอกกระเดียนี่นะ อืม เล่นข่อยพวกเจ้า งามงาม หลายคักเอื้อยข่อยสิมาปิดก็บ่มาพวกเจ้าเอ้ยเอื้อยข่อยก็ได้เทื่อก่อนนี่ก็ปิดไปให้ ปลูกแล้วก็ยังบ่มาปิดอยู่นางก็ได้ต้องให้น้องปิดไปให้อีก ดกดกพวกเจ้าดกอหลีพุ่นนะ เป็นพวงอยู่พวกเจ้าเบิ่งไหม ดกคัก นี่ ขออนุญาตปิดปักเลนก่อนนะเพื่อนๆเด้อ มีลุ่มนี่อีกโอ้ยพวกเจ้าจะเป็นลาย นี่ ก็บ่เห็นตอนเขาปิดซ้ำเนาะ มันหล่นลงนี่เบิดแล้วพวกเจ้าโอ้ย คุณพี่คอยกระไดมาปิดเอากระบอกเนาะ ก็แห้งเป้าไปการอยู่ก็ยังมาปิดมักเล่นอยู่นี่อยู่พวกเจ้าเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ หน่วยเขียวๆนี่ก็บ่ทิ่มมันเด้อพวกเจ้ามันหล่นลงหั่นนะ ตำใส่อันส้มตำแซ่บๆนี่หน่วยเขียวๆนี่ก็ได้ มันก็สิยื้อขึ้นไปปิดเอา อันนั้น ปีหน้าสิเฮ็ดสวนคักก่อนนี่พวกเจ้าปีนี้มันแบบว่า มันบ่ได้แปลงสวนคักปานใดนี่เด้ ก็สิปิดเอาใกล้สิเหลืองแล้วก็สิปิดเอาโลดนี่ นี่เหลืองโพดละ นี่เพื่อนๆ มันก็สิย่างไปฟากนั่นอีก ฟากนั่นก็หลายคักพวกเจ้าเอ้ย ก็เห็นอยู่นี่เขาปิดยังบ่เบิดข่อยสิขออนุญาตน้ำบักพริกข่อยนี่ ตัวนี้หลายหลายพวกเจ้านี่ งามคักเห็นบ่ฮะ เป็นจุ่มอยู่ซุ้มนี้ก็เด็ดเบิดละ ก็บ่เบิดดอกยังหลายอยู่ ขออนุญาตข้ามเล่นให้ขึ้นมา หลายคักนี่เด้ ก็ว่าสิบ่ปิดแล้วแต่ว่าข่อยปิดบักแตงแล้วเขาก็ขออนุญาตปิดบักเล่นซะ สงสัยสิเป็นคลิปบักเล่นหลายกว่าบักแตงเนาะ เพราะบักแตงเขาคิดว่าคือสิบ่มีละ เบิ่งเด้อเพื่อนๆนี่ดิ เล่นข่อยก็ปิดหลายเทื่อแล้วบักเล่นนี่ก็ได้ นี่บักพริกข่อยซุ้มนี่ งามคักบ่พวกเจ้าว่ะเด้ มันแก้วนี่บ่ฮู้มือใดสิอันนั้นเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่บักเล่นตัวน้อยนี่ต้นน้อยๆนึงก็มีหมากนี่พวกเจ้านี่มีแมงกัดเลยเห็นบ่ ทิ่มหน่วยนี่ หน่วยนี้สิเอานี่เด้บักเล่นใหญ่อันนี้นะ ต้นซ้ำนี่พวกเจ้า นี่เด้ อีกต้นหนึ่งตัวนี้นี่เด้ แค่นี้ นี่มักเล่นข่อยแดงเบิดนี่พวกเจ้า พูดนะแดงอยู่ลุ่มพุ่นเพื่อนๆเห็นบ่ นี่ นี่มันแก้วข่อยนี่ขยายออกใหญ่ขนาดพวกเจ้าเดี๋ยวนี้หันเบิ่งไหม นี่ พวกเจ้าว่าใกล้สิได้กินแล้วบ่หมากมันนี่หัวมันนี่ มันเด้อพวกเจ้าเด้อก็สิไปปิดกายมันแก้วไป ก็อนุญาตปาดมานไป มันยังมีอยู่บ่ โอ้ยนี่เด้ยังได้ปิดโอ้ยนี่พวกเจ้ายังได้ปิดอยู่นี่เด้ ยังมีให้ปิดกึบอยู่นี่เด้ ว่าสิบ่มียังมีอยู่ นี่หน่วยนี้เห็นนะป้อมป้อมคลอขึ้นมาใหม่นี่เด้ อันนี้ก็สามหน่วยคลอขึ้นมาใหม่อีก ก็จะขออนุญาตปิดตัวนี้เนาะนี่เด้ นี่ อันนี้ กำลังขึ้นนี่เด้อีกหน่วยหนึ่ง เด้อพวกเจ้า เถงนี้บ่โอ้นี่เด้ อีกหน่วยหนึ่ง ปิดซะ เพราะว่ามักกินหน่วยใหญ่หลายพวกเจ้า มักเด้ ก็มักหน่วยน้อยๆหน่วยใหญ่หลายเขาก็บ่มัก เพราะว่าพ่อใหญ่บ้านเพิ่นสิให้เคียวปิดเพราะว่าเพิ่นสิอั่น เพิ่นสิม้างดินเห็นบ่เพื่อนๆเพิ่นขุดน่ะเด้ ข้อยสิไปเช่ารถแล้วข้อยสิมาม้างลงเบิดนี่พวกเจ้านี่ ม้างลงเบิดนี่มันแก้วข้อยเป็นแล้วข้อยสิม้างลงเบิดนี่ให้มันให้มันดินข้อยเพียงเสมอกันหั้นนะพวกเจ้า แล้วมันก็สิปลูกสำบายกว่านี้ข้อยจะบ่ได้ขึ้นมาโนนนี่เนาะเออ นี่หน่วยนี้งามเพื่อนๆโอ้โห โอ้ขอสงสัยอัน อันอยู่นี่มีอยู่นี่นี่สงสัยพ่อใหญ่บ้านเพิ่นถางทิมของคอยละโอ้ยนี่ดิหน่วยน้อยๆขอดๆอยู่นี่ เพื่อนๆนี่ พ่อใหญ่บ้านถางละ นี่สิมีอยู่บ่ล่ะ นี่ยังหมากหนึ่งนี่ โคโลอยู่นี่ กับหมากหนึ่งพวกเจ้า นี่ อืม กิบปิกปักแตงอยู่แล้วพวกเจ้า โอ้ก็ยังสิได้กินอยู่พวกเจ้าเออยังสิเกิดกึบอยู่ เพราะว่าเขาสิปิดสุดท้ายให้ยังมีกึบอยู่นี่นะปิดมานี่ หกหมากแล้วพวกเจ้า ยังกำลังปรุงกึบอยู่วัง สงสัยสิวังสิบหมากแล้วเนาะนี่เด้ ขอปิดปักปักเล่นเด้อ เพราะว่าได้ลงมาแล้วก็สิปิดปักเล่นซะ ลงจากเฮือนมาปิดแล้วก็สิปิดซะโอ้ยหน่อยนะตกลงไป เพื่อนๆ ขออนุญาตบักเล่นข่อยมันชื่ออัน มันที่ซุกโพดข่อยสิขออนุญาตปิดซะ พูนะเรื่องเออแล้วพวกเจ้า เรือนี้ก็หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ก็สิปิดเลย ซ้ำนี้ก็ปิด จะไปใส่ต่ำสุ่ม ซุกหลายกับโบแซบเด้อพวกเจ้าเด้อต่ำสุ่มมักเล่นนะนะ ต่ำหุ่งใส่ โอ้คนละย่านคนบ่อยากขึ้นนะนี่เราเห็นบอกพวกเจ้านี่ มันอยู่จังซี่อยู่นี่ ก็จะหัวกิ้งลงไปในพัชบ่ได้ไปการเดี๋ยวเสียยุ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่างก็ได้ ให้พี่น้องเห็นน้ำกันนี่แหละอย่างก็ได้นี่ดิ เห็นบ่มากนี่มันมีแมงกัดเลยนี่เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่พวกเจ้า นี่ หลายคักพวกเจ้า งามงามลืมใส่สูบมือก่อนเนาะ ย่านน้ำปักมือข่อยโอ้ยหน่วยนั้นเอาทิม ข่อยใส่คลิปมาปิดหมักเล่นน้ำกันซะนะพวกเจ้าเนาะ ปิดหมักเล่นสวนหลังบ้านข่อยซะเนาะ เพราะว่ามันหมักเล่นมันหลายเกิน เขาสิค่ะขออนุญาตใส่คลิปนี่ซะ นะ ก็หลายอหลีพวกเจ้าโอ้ยนะ หมักเล่นข่อยจะแม่นซาดว่าดกพวกเจ้าเอ้ย ดกกะหลีพอนะ เต็มนี่แล้วได้นี่ ข่อยสิเอาขึ้นซ่องฟิตไว้เด้อพวกเจ้าเด้อข่อยสิเอาไว้อัน บ่แม่นสิใส่ตำมะฮุ่งดอกคันเฮาขึ้นซ่องฟิตแล้วหมายความว่าเฮาสิเอาไว้โอ้ลีอยู่ในพวกเจ้า มักเล่นใหญ่หน่อยนี่ โอ้ยมักเล่นใหญ่หน่อยนี่ ตกลงเนา คนบ่ได้มาปิดมันก็เลยจนว่าเน่าก็มีละพวกเจ้าเอ้ย อ้าวน้ำปักมือข่อย จังละบ่บ่ได้ใส่สูบมือ น้ำมันหลายอยู่สวนข่อยในพวกเจ้า ไว้พ่อใหญ่บ้านเพิ่นสิถางออกเปิดเฮ็ดใหม่มันน้ำหลายโพด บางหน่วยก็แตกมีแมงกัดละ นี่เด้ หล่นลงนี่ เก็บเอาสีเหลืองๆหน่อยนึงก็ปิดหาปิดน้ำไปเบิดแล้วเพื่อนๆ คานออกมาปิดอีกมื้อหน้า พูนะ ก็ยังสิปิดซุมนี้อีกจะเบิ่งดูนะโอ้ย จะมันหลายคักพวกเจ้าเอ้ย สิปิดตะวาดตะไหวบ่ละบัดนี้ มามาปิดมักเล่นน้ำกัน ปิดมักเล่นซอยข่อยเพื่อนๆมาเอาไปกินเด้อพวกเจ้าหลายแท้ๆนี่ มักเล่นน้อยพวกเจ้าเอ้ย ข่อยปลูกไว้จากต้นบุละข่อยกระโบจือแล้วนี่ เอออยู่นี่นี่มีอยู่นี่นี่มีสามต้นเด้อพวกเจ้าเด้อกระโบหลายต้นปานใดเด้อ อันอยู่เฉพาะบอนที่ข่อยปิดอยู่นี่สามต้นเนาะ อีกฟากพุ่นอีกอันนะ สามต้นมันเป็นหกต้นนี่ละมักเล่นข่อยปลูกนะ มันนะพวกเจ้ามันจนเน่าละ บ่ได้ปิดมันนะ บอกให้เอื้อยมาปิดกินกับบ่เอื้อยได้ เอื้อยข่อยนี่ก็ได้ มายากยากเน่าเวลาซุ่มนี่ บ่ท่อไปซื้อตลาดเขามันแพงเดี๋ยวนี้มักเล่นนี่แพงแพงพวกเจ้า ก็จะปิดไว้บ่ละบัดนี้ เบิ่งยาวๆเด้อพวกเจ้าเด้อคลิปปิดมักเล่นเด้อ ข้าแม่ข่อยกิ้งลงไปจากนี่ละ อย่าสู้หัวขวัญข่อยเด้อ มาหับเอาข่อยไปห้องหมอซอยได้กันข่อยกิ้งลงไปนี่ <laughs> บ่อยากบรรยาย เพราะเขาอยู่ถึงโนนพี่ คนมาเห็ดกล่องก้นกูจูปิดอยู่นี่ โอ้ย เมื่อยคักพวกเจ้า มีหน่วยแตกแล้วก็มีเพราะว่าเพิ่นถึกแดดเนาะ เพิ่นฮ้อนนะพวกเจ้า เพิ่นฮ้อนเพิ่นถึกแดดเนาะเพิ่นก็แตกเนาะ เด้อ ขออนุญาตใส่เบื้องซ้ายบัดนี้ เบื้องขวาเราสิมาง่ายใส่เบื้องซ้ายได้เพื่อนๆ สีเหลืองๆหน่อยนึงเขาสิปิดมันโหลดระบาดนี่ โอ้ยพวกเจ้าเอ้ยเขาเสียมักเล่นหลายโพดหวดนี่ ข่อยเมาแต่ วุ่นวายก็อีหยังอยู่คนละเพราะว่าปิดมักเล่นข่อยนี่นะ มักเล่นข่อยเสียเบิดนี่นะ แตกเบิดนี่ เบิ่งข้าวเดียวเพื่อนๆ ก็สิขออนุญาตลงไปก่อนขออนุญาตขอกิ้งลงไปนี่ ขาวหนึ่งเด้อ ขาวเดียวเด้อ ที่ปิดแล้วพวกเจ้า ยังบักละลาย ก็สิเอายังไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ เอาถังใหญ่ลงมาได้ก้อนนี้ก็บ่ได้เนาะอันอีคุณนายนี่ก็ได้ เพิ่งซอกหาถังก่อนเพื่อนๆ บ่มีถุงบ่มีถาดอหย่างแถวนี้วะ โอ้ จะมันคักเนาะ เห็นละ เอาถาดใหญ่ๆนี่แหละมาใส่แบบนี้ จะซื้อไปมีงูนอนอยู่นี่สลัดอ่ะ อยู่ไผ่อยู่มันเด้อสิมากวนคอยเด้อ สวนก็สวนกูเฮือนก็เฮือนกู ก็มาอยู่กันอยู่นี่อยู่เว้ย ไปอยู่ในปอกในป่าพุ่นกระบอนี่เอา ว่าสิฟ้าวไปอาบน้ำก็ยังบ่อาบซ้ำนี่เพื่อนๆยังมาปิดมักเล่นอยู่นี่อยู่บาดนี่ มันแตกกับปานนั่นนี่ก็จังว่าเสียดายมันต้องได้ปิดมันนี่ มันฮ้อนโพด ก็เป็นคนปลูกเขาทาเอื้อยเขามาปิดเอื้อยเขาก็บ่ปิด เทื่อแล้วนี่ก็ปิดไปให้กินปลูกแล้วยังบ่แล้วปิดไปให้กินอีก มาปิดเองก็บ่ปิดอีกเอื้อยเขาก็ได้ จะจมอยู่นี่ละบัดนี้ อืม ลายขนาดเพื่อนๆพุ่นนะ เป็นหมู่กันอยู่พวกเจ้าเอ้ยปิดบ่ไหวแล้วพุ่นนะลายอลีมักเล่นข่อยพวกเจ้าพุ่นนะ งามงามมึงไหมพุ่นนะ จักสิแจ้งบ่แล้วเนาะโฟนนี่ก็ได้ขอเอาโฟนถ่ายเด้อพวกเจ้าเด้อ คือจะมาถ่ายรูปอันลงอัน เฟซบุ๊ก ค่ะนะ ข่อยสิอัน เอาชื่ออันเฟซบุ๊กข่อยลงให้พวกเจ้าเด้อผู้ใดสิอยากติดตามข่อยทาง เฟซบุ๊ก เด้อ แล้วข่อยสิใส่ในอัน อันนั้นของข่อยดอกแคปชั่นนั่นให้พวกเจ้าอัน ติดตามคันผู้ใดอยากมาอัน ติดตามข่อยทาง เฟซบุ๊ก ค่ะนะก็มาเป็นเพื่อนทาง เฟซบุ๊ก กันเฮาก็ล้มกันง่ายคนเก่าเนาะเพื่อนๆปัญหาอยากไปมาหาสู่กันเนาะ ผู้ใหญ่ต่างดาวต่างแดน สมมติข่อยสิเมือไทยเมือลาวเมือยามบ้านซะนะก็ เขาสิคอนแทคกันง่ายค่ะนะพวกเจ้า อืม นี่นี่ ปิดเปิดละ น้อยบ่ใหญ่ปิดให้หะให้หาม สิมัวอยู่ กล้องก็ได้ เป็นมัวมัวเมียงเมียงอยู่บ่สนละ ถ่ายดีหรือบ่ถ่ายดีกับพี่ยู่บ่ได้อัน เสียนั่นปานใดเนาะพวกเจ้าซับข้อยก็บ่ไปใส่อยู่บ่อนเก่าเซเวอยู่ ข้อยสะอ่อนซ้อนแล้วเด้เดี๋ยวนี้ข้อยบ่อ่อนซ้อนเล่นปานใดแล้วเดี๋ยวนี้ข้อยใกล้สิเซาเล่นแล้วเด้อพวกเจ้าเว้าแจ้งๆโลด คันว่าข้อยบ่คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆนี่นะข้อยบ่เล่นซ้ำเด้อ เพราะว่าอันน่ะข้อยก็อยู่อเมริกาเนาะพวกเจ้าข้อยก็เฮ็ดการเฮ็ดงานก็โอเคอยู่ มีข้อยก็เฮียนเล่นลองเบิ่งอัน YouTube นี่ข้อยว่ามันสิ เป็นจังใดเนาะบางเทื่อสิ จักหมู่ฮู้จักครูทางบ้านเฮาแหละเห็นผู้นั่นผู้นี่เนาะ เมื่อเยี่ยมเมื่อยามกัน บางเทื่อก็ส่งข่าวส่งข่าวเมียงหากันสำบายว่าซั่น มาเล่นแล้วล่ะ ก็โอเคอยู่แต่ว่า ช่วงนี้ข้อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง มันหยาบมันมึน ซับข้อยก็บ่ไปบ่ขึ้นบ่เคินอีหยัง อยู่เซเวอยู่บ่อนเก่าอยู่ อยู่เซเวอยู่บ่อนเก่าข้อยก็ขี้คร้านลิ้นได้เพื่อนๆเฮ้ย ก็เห็นอยู่เพิ่นมาเบิ่งของข่อยมาซับให้ข่อยให้ก็บักหลายๆอยู่แต่ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคุณชายอยู่เพิ่นจังบ่อัน บ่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  บ่ขึ้นหน้าหั้นนะ จังอยู่แต่บ่อนเก่านั่นนะ ข่อยเป็นคนแบบสั้นคันอยู่บ่อนเก่าแล้วข่อยขี้คร้านโลดข่อยเป็นคนท้อถอย เพราะว่าข่อยก็ บ่ได้สิมีเวลาพอปานใดพวกเจ้าสิมานั่งอัน อืม อันนี้อยู่ตลอดนะ แต่ว่ามันบ่เป็นกำลังใจนะมันต้องมีกำลังใจเข้าใจบ่เพื่อนๆคิดคือข่อยบ่ เฮาต้องกำลังใจของเฮาที่ว่าเฮาเห็นของเฮามันขึ้นอยู่เรื่อยหั้นนะ เฮาก็มีกำลังใจเนาะอัปเดตนั่นอัปเดตนี่ก็เป็นตาอยากเฮ็ดอยู่แม่นบ่ อืม กล้องกล้องเฮ็ดของข่อยก็มีเด้อพวกเจ้าเด้อข่อยมีครบเบิดแต่ข่อยบ่เฮ็ดซ้ำบัดนี้ข่อยค้าน ว้าวแจ้งโลด ปิดบักเล่นแล้วก็กูเริ่มฮ้อนเริ่มให้แล้วกูก็ให้แล้วกูก็ว้าวแม่นไปเบิดสารบัดนี่นะ อืม ใจขึ้นคองขึ้นเว้ย คนเข้ามาซับคนเข้ามาหยังให้เต็มอยู่หักว่าอัน ซับพันโมง่ายไปใส่จักเทืออยู่บอนเก่าเซเวอยู่ ที่อยู่หาสแต็กอหยังก็ดออยู่บอนเก่าหันอยู่ อืม อืม เล่นปักมือกูแล้วใจขึ้นคองขึ้นเว้ย คองที่บ่ขึ้นงามใดสิมาขึ้นงามมัน ว่าเรื่อง YouTube นี่แหละ อืม พวกเจ้า นี่ น้ำมันลายเขาสิปิดไม้เขาเฝ้าอาบน้ำไปกัน เขาก็เริ่มเบ้าลายยายห้างแล้วได้นี่ สิซิซ่าเขาลายเด้อพวกเจ้าเด้อ อารมณ์ขึ้นพวกเจ้าก็สิคิดคือกันกับข่อยที่บอกข่อยคิดว่าพวกเจ้าทุกคนก็สิคิดคือกันกับข่อยหั่นแหละ ว่าช่วงนี้มันเป็นอย่างมันคือหยาบคือมึนแท้ YouTube ฮะ มันบ่ไปใส่มาใส่ คันพวกเจ้าคิดคือข่อยก็ตอบคอมเมนต์มาหาได้เด้อนี่เด้ มื้อนี้บ่ได้หยังได้แค่นี้แหละมาต้อนมาฝากเพื่อนๆนี่บ่ได้หลาย ได้แค่นี้แหละ ต้นมาฝาก คันพวกเจ้าคิดคือกันที่ข่อยเว้าไปว่าคุณยูแบบบ่เอาใจใส่คนเพราะปานไหนช่วงนี้หั่นนะ ข่อยคิดว่าสำหรับข่อยคนอื่นข่อยบ่ฮู้ ข่อยก็เริ่มเซ็งกับเพิ่นแหละข่อยก็เริ่มของขึ้นละข่อยเริ่มสิบ่อยากเล่นนำเพิ่นละ อืม ข่อยก็อยู่ประเทศอเมริกาพวกเจ้าโอเค แต่ว่าข่อยก็อยากเล่นนี่ย้อนว่าข่อยคิดฮอดพี่น้องคันข่อยบ่เล่นนี่ข่อยก็คิดฮอดพวกเจ้าได้พวกเจ้าข่อยเว้าแจ้งโลด คิดฮอดพวกเจ้าหั่นนะคันบ่ได้อัน เล่น YouTube คันบ่ได้อีหยังหั่นนะเคยเล่นเคยลมกับพวกเจ้าแล้วหั่นนะแล้วข่อยก็อยากลมอยากเว้าอยู่จังซั่นแหละเนาะ คือข่อยเว้าหั่นแหละข่อยสิอันฝากกัน อันน่ะช่อง Facebook ของข่อยเข้าไป ในบอนแคปชั่นให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อว่าอันพวกเจ้าอยากติดตามข่อยทาง Facebook ก็ได้เนาะ อืม ฝากไว้เท่านี้แหละมีมักแต่งกับมักเล่นมื้อนี้ปิดปักเล่นข่อยสิใส่ชื่อว่าข่อยปิดปักเล่นเด้อคุณซายยูสิเบิ่งก็แล้วแต่คุณซายยูเด้อคันได้รับนี่กับคุณซายยูกับโปรดกรุณา อันน่ะอันนั้นแน่ ข้อยก็อยากเฮ็ดต่ออยู่ดอกแต่ว่าคันข่อยเฮ็ดแล้วแบบว่าสี่เดือนข่อยบ่เห็น sub ข่อยขึ้นอันนึงหั้นนะพวกเจ้ามันมันคือว่ามันโพดมันเหลือแล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะ ก็บ่ขึ้นหั้นนะมีคนเข้ามาเบิ่ง sub ให้ข่อยบักหลายๆอยู่เออแล้วข่อยก็ไป subscribe ให้หมู่ก็บักหลายๆอยู่แต่กดปรากฏการณ์ว่าของข่อยมันบ่ขึ้นมันอยู่เซ็งเน่งอยู่คือเก่ามันอยู่เซเวอยู่คือเก่าหั้นนะพวกเจ้าเออ บ้า เต็มก็บ่เต็มเด้อสิบอกให้ซะสิตักก็บ่ตักสิเต็มก็บ่เต็มนี่มันเมื่อยโอเค เอาฝากไว้เท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อเพื่อนๆเด้อท้ายสุดสุดท้ายอย่าลืม subscribe ให้แด่พวกเจ้าแล้วค่อยสิกลับไปหาพวกเจ้าคันค่อยกลับซ่าจังใดขอก็ขอโทษขออภัยคือข่อยเว้าข่อยเฮ็ดเวียกนี่ก็สิไปการและอาน้ำบ่ทันอาบยังลงมาปิดหมักเล่นอยู่สวนนี่พวกเจ้าเอ้ย หลังบ้านก็หกหก มีเวียกมีการหลายอย่างเฮ็ดอยู่พวกเจ้าอืม อาฝากพวกพวกเจ้าท้ายสุดสุดท้ายขอให้พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะเจริญรุ่งเรืองขอคิดฮอดคิดถึงพวกเจ้าก็จึงแวะมาอีก มาหาพวกเจ้าอีกเด้ออยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย